คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba ทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA รอบชิงชนะเลิศสายตะวันออกเกมที่ เจ็ด ครับ เป็น Elimination Game ครับ เป็นการพบกันระหว่าง Boston Celtics เปิดบ้าน ที ดี Garden เจ็ดโมงครึ่งเช้าวันอังคารต้อนรับการเยือนของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีท โดยโค้ชของ Boston Celtics คือโค้ชหนุ่มอย่างโจมัสซูล่าวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าครับเอริกสโปสตราครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันในเกมที่ เจ็ด ครับ ย้อนไปดูผลการแข่งขันในเกมที่ หก ชัยชนะเป็นของทางด้านบอสตันเซลติกทีมเยือนครับ บุกไปชนะไมอามี่ฮีทได้แบบหวุดหวิดในวินาทีสุดท้ายครับ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสาม ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นเจสันเททัมเหมือนเดิมครับ สามสิบเอ็ด แต้ม สิบสอง รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลเสริมด้วยคู่อย่างเจเลนบราวน์ครับ ยี่สิบหก แต้ม สิบ รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ผลงานของทางด้านเจเลนบราวน์ในเกมนี้ถือว่าใช้ได้ครับ เสริมด้วยการ์ดตัวเก่งของทีมอย่างทางด้านมาคัสสมาร์ทครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ สุดท้ายอย่างที่ผมได้บอกไปบอสตันบุกมาชนะแบบหวุดหวิดจริงๆครับ ผู้แพ้วันนั้นครับไมอามี่ฮีทผู้ทำสกอร์สูงสุดยังเป็นจิมมี่บัตเลอร์ครับ ยี่สิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ แปด แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยทางด้านเคลบมาตินครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบห้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ เป็นดับเบิลดับเบิลเช่นกันครับ แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ เจ้าเกวินเซนต์ สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ครับไมอามี่ก็สู้แบบสุดชีวิตแล้วนะฮะ แต่สุดท้ายครับก็โดนวินาทีสุดท้ายของทางด้านเดริกไวท์นะฮะ ที่ดันลูกนี้ลงเข้าไปครับจากการ Offensive Rebound นะฮะ ชนะไปแบบหวุดหวิดจริงๆครับสำหรับบอสตันเซลติกในเกมนั้นครับ เอาละครับไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้กันเลยดีกว่าวันนี้กลับมาเล่นที่สนามของบอสตันเซลติกครับสนามทีดีการ์เด้นเจ้าบ้านบอสตันเซลติกนำโดยการ์ดจอมฉลาดมาคัสมาร์ทในตำแหน่ง point guard ครับเจ้าเดริกไวท์ครับตอนนี้เป็นตัวนำโชคนะฮะในตำแหน่ง shooting guard ครับก็สร้างเซอร์ไพรส์จริงๆครับในเกมที่แล้วครับส่วนคู่ตูเจครับอยู่กันครบเหมือนเดิมเจเลนบราวน์ในตำแหน่ง small forward และศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมในตำแหน่ง power forward จอมเก๋าตาหวานเจ้าของฉายา The Big Eyes ครับในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในเหมือนเดิมครับเกมที่แล้วก็ถือว่าเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับออฮอลฟอร์ดเราไปดูฟากฝั่งของทางด้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับทีมเยือนในวันนี้ครับนำโดยเจ้าเกฟวินเซนต์ในตำแหน่ง point guard ครับแม็กซ์สตูดครับมือชูตสามคะแนนของไมอามี่ครับในตำแหน่ง shooting guard เทพบุตรมาเทพจิมมี่บัตเลอร์ครับในตำแหน่ง small forward ครับเล่นทั้งรุกทั้งรับนะฮะเหนื่อยสุดๆจริงๆครับสำหรับบัตเลอร์ในช่วงนี้ครับ แล้วก็ทางด้านเควินเลิฟครับในตำแหน่ง power forward ครับต้องดูว่าวันนี้จะใช้เคเลบมาตินหรือเควินเลิฟครับเป็นตัวจริงในวันนี้ครับแต่เซนเตอร์คุมวงในเป็นเจ้าแบมมาเดบยออย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับดานิโร กาดินารีครับก็มีอาการเจ็บเข่านะฮะบอสตันมีเจ็บอีกหนึ่งคนคือมัลคอมบ็อกดอนครับไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้หรือไม่ในเกมนี้ครับส่วนไมอามี่ฮีทที่ไม่มีแน่นอนคือเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับมือชูตสามคะแนนซึ่งปกติก็จะลงเล่นเป็นตัวจริงครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับเกมนี้เป็น Elimination Game ครับเป็นเกมที่เจ็ดนะฮะใครชนะก็เข้ารอบทันทีครับไปเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตในรอบ เอ็น บี เอ Final นะฮะ บอสตันเซลติกเองครับตามหลังจากศูนย์ต่อสามครับตอนนี้สามารถตีเสมอในซีรีส์ได้เป็นสามต่อสามถือว่าสุดยอดจริงๆฮะและในประวัติศาสตร์ครับร้อยกว่าเกมยังไม่มีทีมไหนเคยทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับถ้าบอสตันเซลติกสามารถทำได้ถือว่าสะเทือนวงการ เอ็น บี เอ แน่นอนครับ บอสตันเซลติกเองวันนี้นะฮะจะได้ดวลกับทางด้านไมอามี่ฮีทครับแน่นอนจับคู่ match-up วันนี้เป็นการดวลกันอีกแล้วระหว่างทางด้านศิษย์รุ่นท้ายโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัม ยี่สิบเจ็ดจุดแปด แต้มต่อเกมครับ rebound ได้ถึง สิบจุดห้า ครั้งในรอบเพลย์ออฟครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบหก จะได้ดวลกับทางด้านจิมมี่บัตเลอร์ครับเล่นดีจริงๆครับ ยี่สิบแปดจุดห้า แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ rebound ต่อเกมอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ ครับและนี่ก็เป็นความพร้อมและสถิติของทั้งสองทีมครับก่อนที่จะมาเจอกันในเกมที่เจ็ดเกมชี้เป็นชี้ตายในวันนี้ครับทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาอีกแล้วครับบอสตันและไมอามี่ครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะฮะว่าทั้งสองทีมครับเป็นสองทีมที่ดีสุดในสายตะวันออกในปีนี้ครับวันนี้ผมขอวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับบอสตันดีกว่าไมอามี่ฮีทจริงๆครับในเรื่องของตัวผู้เล่นและความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับวันนี้บอสตัน in seven ครับสามารถชนะไมอามี่ได้เกินเจ็ดแต้มยืนฝั่งเจ้าบ้านครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุก quarter สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ